วันที่จะได้สู่สายตาคนดูแล้วค่ะในโรงภาพยนตร์เป็นไงบ้างคะผู้กำกับที่แบบว่าปั้นกันมาแบบดูเบื้องหลังอะไรกว่าจะเสร็จออกมา
มันค่อนข้างเหนื่อยครับ แล้วก็แต่ว่าทุกคนใจสู้กันมาก แล้วก็ทุกคนช่วยกันช่วยเหลือ แล้วก็มีการแชร์ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่าการทำงานแบบเนี้ยมันเป็นการทำงานที่คุณภาพ แล้วก็เป็นการทำงานที่แบบมีประสิทธิภาพในการทำงานค่อนข้างสูง
อืม
จนถึงทุกวันเนี้ยถึงจะเหนื่อยยังไงก็แล้วแต่แต่พอสำเร็จมาได้แล้วทุกอย่างคือโล่งครับ แล้วอยากให้แบบลองดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง
อืม เรื่อง ซี จี นี่เห็นบอกว่าคลายกังวลได้เลยเพราะว่าเราได้ทีมที่แบบว่าคุณภาพมากมาทำให้เรา
ใช่ครับเขาดีไซน์แล้วก็เขาคิดทุกอย่างให้เรา แล้วก็มีการแชร์กันว่า เอ้ย ตรงนี้มันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างเปิดรับ
อืม
แล้วก็เขามีความละเอียดในการทำงานค่อนข้างสูง
อืม
ซึ่งภาพที่เห็นมาเนี่ยคือมันสมจริง แล้วก็ผมมั่นใจว่าฝีมือของคนไทยอ่ะไม่แพ้ใครในโลกครับ
อืม
ความยากของหนังเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหน
ความยากมันคือความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ตำนานที่มันผสมกับความ realistic
อืม
สิ่งเหล่านี้ผมว่ามันมันจะผสมผสานกันยังไง มันจะมีวิธีในการที่จะเล่าออกมายังไง ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับ
พี่นกล่ะคะเรื่องนี้เราต้องมีเหตุผลที่เราแบบตัดสินใจถึงเข้ามาร่วมกับโปรเจกต์นี้ด้วย
ก็เอ่ออย่างที่คุยไปบนเวทีนะคะ ก็คือได้รับการติดต่อจากตั้ม
อืม
แล้วก็สนใจในเรื่องของเรื่องราวที่ที่เขากำลังนำเสนอแล้วก็เอ่ออยาก support
อืม
อยากให้ตั้มแบบว่าได้กำกับได้ทำงานที่เขาแบบมีความตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่คิดเรื่องตั้งแต่แบบหาตัวละคร แล้วก็แบบว่าเออนึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเออเราอยากเราอยากกลับมาทำงานกับตั้มเพราะว่าหลาย ๆ คนในในส่วนของของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันมานานแล้วนะคะตั้งแต่สมัยที่แบบอยู่หนุ่มน้อย
ใช่
นะคะก็ทุกคนก็รู้จักกันเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้กลับมาเจอกันได้กลับมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหตุผลที่ที่เลือกที่จะมาทำงานเรื่องนี้
ซึ่งถ้าไม่ใช่ประโยคนั้นของพี่นกที่บอกว่าทำไมถึงไม่มาทำเอง
อ๋อ
ก็จริงครับ
เขาอาจจะ
เรียกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็เขามีความตั้งใจอยู่แล้วแต่ว่าไม่มั่นใจเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแบบว่าเออถ้าแบบถ้าเราไม่สนับสนุนเขาก็ไม่มีทางที่จะแบบว่าตัดสินใจที่จะทำอะไรตรงนี้ได้หรือว่าทุกคนมันมีมันมีจุดที่เริ่มต้นของทุกคนนะคะเราก็อยากให้แบบว่าฝากผลงานตรงนี้ฝากความตั้งใจของคนคนหนึ่งที่อยากจะทำภาพยนตร์ดีๆ ภาพยนตร์ที่สนุกภาพยนตร์ที่ได้เอ่อได้เห็นถึงความตั้งใจหลาย ๆ อย่างในในในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็ก็อยากสนับสนุนอยากให้ทุกคนสนับสนุน
ทำไมพี่นกถึงเลือกอยากให้พี่ตั้มมา
เขาอยู่เบื้องหลังมานานแล้วค่ะอยู่เบื้องหลังแบบว่าในในทุกๆส่วนของของหม่องแล้วก็จริงๆแล้วก็ทำงานด้านอื่นมามาอยู่นานแล้วแล้วก็มันก็ถึงเวลาแล้วแบบจะรอไปกว่านี้เดี๋ยวเราก็แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำเลยจะได้มีแรงที่จะแบบว่าพัฒนามันต่อไป
อืม เอออ่ะฟ้าของพระนางล่ะคะ
อ่ะ
ครับ
เออ
เป็นไงคะเจมส์
ก็
ภาพยนตร์เรื่องแรก
เอ
ภาพยนตร์เรื่องแรกครับผม
อ แล้วก็เจองานหินเลยนะ
ก็
อืม
ใช่คือต้องบอกว่าที่รับเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ยุคที่เกิดขึ้นนะครับสงครามโลกครั้งที่สองเป็นยุคที่ผมชอบและผมอยากเล่นบทในยุคนี้พอมีโอกาสก็คือรับเลย
อืม
สองก็คือแน่นอนอย่างที่บอกทีมงานที่เราไม่เคยร่วมงานมาก่อนเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เล่นภาพยนตร์ใช่ไหมครับพอมีโอกาสก็อยากเล่นแน่นอนพี่นกด้วยแหละพี่นกเล่นเราก็เลยเล่นด้วยเพราะว่าไม่เคยเล่นกับพี่นกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นเรื่องราวของพญานาคเราเป็นคนเชื่อแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีความรู้มากแต่ว่าพอเล่นเรื่องนี้ก็คือเชื่อมากขึ้นครับผม
อ่ะ
ไม่งั้นนะคะ
สามละคะ
ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะ ก็เลยมีความตื่นเต้นสูงมากๆ แต่ว่าก็ดีใจค่ะที่ได้เล่นกับพี่ๆนักแสดงแล้วก็ทีมงานที่มากฝีมือแล้วก็น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ให้คำแนะนำกับหนูเยอะมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้หนูเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
มีขโมยวิชาอะไรพี่ๆเขาไหมคะ
ก็
คลายออกมาค่ะพี่คลายออกมา
เอาตัวให้รอด
เออ
เอาตัวให้รอดจากหนังก็แย่แล้วค่ะเดี๋ยวไปดูจะรู้ว่าหนักหนาแค่ไหน
อ่า
เออ
จริงๆ แล้วเวลาถ่ายทำอะค่ะหนูก็จะชอบแบบแอบมองพี่ๆตลอดเลย เพราะว่ารู้สึกแบบว่าชื่นชมแล้วก็เราเองก็ติดตามผลงานของพี่ๆนักแสดงมาตลอดเลยค่ะแล้วพอเราได้มาเห็นกับตาเราเลยจริงๆก็รู้สึกแบบโอ้พี่ๆเก่งมากเลยแล้วก็เราก็ <laughs> ขโมยขโมยมาเยอะเหมือนกัน
แต่น้องเขามีความตั้งใจแล้วก็ความอดทนสูงมากนะครับเดี๋ยวดูในหนังก็จะรู้ว่าทำไมถึงอดทนขนาดนั้น เก่งมากเลยครับแล้วน้องเขาไม่เคยบ่นแม้แต่คำเดียวเลย
ตั้งใจตั้งใจทำงานมาก
ใช่ใช่แต่ก็ได้ยินกับคุณแม่มาว่าแอบไปร้องไห้ที่บ้าน
<laughs> ไม่บ่นไม่ร้องไห้
ไหม <laughs> อาจจะเกินขีดความจำเออขีดจำกัดของบางอย่างนะครับผมว่าแต่น้องเขาสู้วันนี้ผมยอมใจน้องเขาเลย
เออ ค่ะ ให้พี่ตั้มและการค่ะเป็นผู้กำกับตัวแทนในการฝากและการเชิญชวนคนไทยมาสนับสนุนหนังไทยกันค่ะ
อ๋อครับ ครับ อยากจะทุกคนเอออยากให้ทุกคนนะครับเออช่วยสนับสนุนหนังไทยนะครับตอนนี้หนังไทยกำลังจะ เขาเรียกอะไรมีการพัฒนาที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นตลอดเวลานะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยดูหนังไทย เพราะว่าหนังไทยอ่ะไม่แพ้หนังใดในโลกนะครับแล้วก็อยากจะฝากเกี่ยวกับทางรัฐบาลเนาะช่วยสนับสนุนทีมงานกองถ่ายไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ภาพยนตร์หรืออะไรที่เกี่ยวกับวงการนะครับอยากจะให้ช่วยสนับสนุนตรงนี้ให้เอ่อมีการดำเนินการ support พวกเราบ้างครับ
พูดสามครั้ง support เราด้วยนะคะ
support เราด้วยนะครับ
เราด้วยนะคะ
support เราด้วยนะครับ
support ด้วยกันนี้หน่อยได้ไหม
support เราด้วย
support เราด้วย
คะ
support พวกเราด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น่ารัก